สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ SuperArte Station กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ มาพบกับเกมใหม่นะครับ กับเกม The Echo of Mana นะครับผมอันนี้ผมก็เล่นมาได้ประมาณ เกือบน่าจะเกือบอาทิตย์หนึ่งละมั้งนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับอ่ะ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครนะครับที่ชื่อว่า Keldric นะครับผม เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า <coughs> ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นอะไรนะครับ แล้วก็ต้องใส่อาวุธใส่การ์ดประมาณไหน รวมไปถึงอาวุธชุดป้องกันที่เหมาะกับตัวละครนี้นะครับ ว่าต้องใส่อะไรยังไงบ้าง เพื่อที่จะ ดึงประสิทธิภาพของตัวละครนี้ออกมาได้อย่างดีที่สุดนะครับผมครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับผม อ่ะก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู stat ของน้อง Keldric กันนะครับ อันนี้ผมก็อัพเต็มเรียบร้อยแล้วครับที่เลเวล100นะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปดูจุดเด่นของ stat ของน้องกันเลยนะฮะ ครับผม น้องครับก็ที่เลเวล100นะครับ ก็จะมี HP อยู่ที่ base นะครับ 1,820 นะครับ MP 268 Strength นะครับก็ 826 Con 682 นะครับ Int 738 แล้วก็ Spirit 591 Luck 102 นะครับ เท่าที่เราเห็นนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าจุดเด่นของน้องเนี่ยใน stat ทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ที่ Strength นะครับ คือพูดง่ายๆว่าน้องเนี่ยทำหน้าที่เป็น DPS นะครับ หรือว่าเป็น Damage Dealer ให้กับทีมของเรานะฮะ ดังนั้น Strength ของน้องก็จะมากที่สุดนะครับ แล้วก็มีพวกค่า Con หรือว่าพลังป้องกันเนี่ยก็ค่อนข้างที่อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจนะครับ ก็คือ Con 682 นะฮะ แล้วก็มีสปิริตซึ่งค่าป้องกันเวทนะครับ ก็คืออยู่ที่ 590 ก็ถือได้ว่าเอาตัวรอดได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ นะแต่ว่า HP เนี่ยก็จะน้อยหน่อยเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นตัว Damage Dealer นะครับผมอ่ะ คราวนี้เราก็มาดู skill นะครับสำหรับ skill ของน้องนะครับ ก็ท่าไม้ตายหรือว่า Special Technique เนี่ยก็จะเป็น skill ที่ชื่อว่า Full Throttle นะครับ ก็คือจะ โจมตีเป็น Physical Damage หรือว่า Damage ทางกายภาพนะฮะ ส่วน skill เนี่ยมีชื่อว่า Savage Slash นะครับผมก็จะโจมตีออกมาเป็น damage กายภาพเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี skill buff ตัวเองนะครับ ก็คือทำให้ตัวเองได้รับ SA หรือว่าย่อมาจาก Super Armor นะครับ ก็คือเพิ่ม พลังป้องกัน 45%นะฮะ ที่เลเวล2นี้นะครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆยังไม่ได้ unlock ก็อาจจะได้เป็นเลเวล1ก็จะได้น้อยกว่านี้นะฮะสำหรับ Support Skill ถ้า unlock มาเต็มแล้วนะครับ ก็ จะอยู่ที่ก็จะมี skill support 2อย่างครับ ก็คือเมื่อเริ่มด่านนะครับ เราก็จะมีเกจท่าไม้ตายเต็มนะครับ ก็คือใช้ท่าไม้ตายได้เลยนะครับ อันที่ 2 ก็คือเอาไว้ support ตัวละครที่อยู่ในช่องเดียวกันนะฮะหรือว่ากับ support ตัวเองด้วยนะครับ ก็คือเมื่อ เราทำ combo ได้มากกว่า 30 combo ขึ้นไปเนี่ย strength ของน้องแล้วก็ตัวละครที่อยู่ด้วยกันเนี่ยจะ หมายถึงว่าอยู่ในช่องเดียวกันมันเป็น 2 ช่องที่ใส่ด้วยกันใช่ไหมฮะก็ตัวละครที่ pair กันเนี่ยก็จะบวก strength 10%นะครับผม นะโอเคก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปดู เขาเรียกว่า อาวุธที่เหมาะกับน้องนะครับ สำหรับของสวมใส่อันนี้ก็ยังอัพไม่เต็มนะครับผมเนื่องจากแบบไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มเท่าไหร่นะครับก็ จะใส่เป็นเซตที่เลือกที่ชื่อว่าเซตวอลเซนานะครับซึ่งเซตนี้เนี่ยพอใส่ครบเซตเนี่ยก็จะบวก strength 18% นะครับโดยค่า stat ที่เน้นๆเลยก็คือเป็นพวก strength กับ con อะไรอย่างเงี้ยครับพลังป้องกัน แล้วก็ crit rate อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือค่า luck นะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนเครื่องประดับนะครับของผมเลือกใส่เป็นตัวที่ HP บวก 20% เพราะว่าน้องมีจุดอ่อนที่ HP น้อยนะครับก็เลยเลือกใส่เซตนี้นะฮะแล้วก็เน้น main stat เป็นพวกบวกค่าพลัง strength นะฮะอันนี้อย่างเช่นสร้อยเนี่ยผมก็เลือกเป็น strength เป็น main stat นะครับ แล้วก็ แหวนก็เช่นเดียวกันส่วนรองเท้าเนี่ยก็จะเลือกเป็น luck หรือว่าเป็นตัวที่ทำให้ติด cri อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นค่าพลังนี้นะโดย sub stat ก็เน้นพวก strength con spirit อะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักเพื่อให้น้องมีพลังป้องกันเยอะๆแล้วก็สามารถเอาตัวรอดได้ในสนามเนี่ยนานๆนะครับผมอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูเขาเรียกว่าตัวการ์ดนะครับที่น้องใส่กันนะครับว่า เราใส่การ์ดอะไรให้กับน้องนะฮะ ก็กดไปอันเดิมแล้วกดออกมาทำไมเนี่ย <coughs> โอเค สำหรับการ์ดที่ผมเลือกอันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ดีที่สุดสำหรับน้องนะครับก็คือเป็นการ์ดที่มาคู่กับตู้เลยนะฮะก็คือจะเป็นการ์ดที่ชื่อว่า Aim for Win Icon นะฮะ ก็จะเป็น stat ของมันเมื่ออัพเลเวลเต็มนะครับก็จะอยู่ที่ strength 400 นะครับ เป็นการ์ดที่เน้น strength แล้วก็รวมไปถึง Aegis Skill ก็คือ skill ที่ติดมากับการ์ดนี้ก็คือเมื่อเราโจมตีจะเป็นธาตุลมซึ่งน้องเนี่ยก็จะโจมตีเป็นธาตุลมอยู่แล้วเพราะว่าน้องเป็นธาตุลมนะครับก็จะ <coughs> มี การโจมตีปกติกับ skill damage เนี่ยก็จะรุนแรงขึ้น 30% นะฮะอันนี้คือการเป็น max level 4นะครับ ถ้า max ที่เลเวล1น่าจะอยู่ที่ประมาณ 20% มั้งถ้าผมไม่แน่ใจหรือว่า15เนี่ยแหละนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับถ้าใครไม่มีการ์ด4ดาวนะครับผมก็แนะนำการ์ดอันนี้เลยฮะ เลื่อนไปนะครับการ์ดที่เหมาะกับน้องอีกอันนึงอันนี้ก็จะเป็นการ์ด3ดาวนะครับผม ก็จะเป็นการ์ดที่เป็นรูปน้องรีสอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ การ์ดเป็นรูปน้องรีสใครที่เปิดกาชาแล้วก็เกลือแล้วอาจจะ ได้ การ์ดใบนี้ติดมาบ้างเอาทำไมผมหาไม่เจอเนี่ยมันอยู่ไหน อย่าบอกนะว่ากินไปแล้ว เดี๋ยวนะ การ์ดน้องรีสการ์ดน้องรีสไม่เจอ ภาพเล็กมาก เป็นการ์ด3ดาวนะครับผมเดี๋ยวหาก่อน ทำไมเลื่อนไม่เจอเลยเนี่ย เจอแล้วนะฮะการ์ดใบนี้ก็ใช้ได้นะครับเป็นการ์ด All I Have Left นะครับใช้ได้ทั้งกับน้องรีสเลยนะครับแล้วก็ Keldric ด้วยนะฮะก็เราจะเห็นได้ว่า ก็จะคล้ายๆกันเลยครับก็คือ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะบวกแค่ เขาเรียกว่าบวก special technique ก็คือบวกท่าไม้ตายอย่างเดียวนะฮะแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับจุดเด่นของการ์ดใบนี้ก็เพื่อนๆก็เห็นแล้วที่เวล1ก็จะเป็น strength 30 แล้วก็ MP 11 นะครับผมอันนี้ก็ใช้ได้นะฮะสำหรับใครที่ไม่มีนะครับผม สำหรับการ์ดที่เหมือนกับว่าทำ quest ทำอะไรแล้วได้มาอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะใช้ได้ก็ น่าจะเป็น การ์ด เดี๋ยวนะ อาการใบนี้ก็ใช้ได้นะครับก็จะ skill damage เพิ่มขึ้นเมื่อ ตัวเรามี HP มากกว่า 90% ก็จะเหมาะกับ พวก ตัวที่สามารถมาเข้ามาถึงแล้วใช้ skill แบบโจมตีศัตรูได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ได้เช่นเดียวกันอันนี้เหมือนจะแจกฟรีมานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะก็ สำหรับน้อง Keldric ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น DPS ที่ เขาเรียกได้ว่ารุนแรงนะครับผมแล้วก็มี skill ที่ ใช้งานได้ดีนะครับเหมาะกับทีมที่เป็นธาตุลมซึ่งถ้าใครมีลีสเนี่ยก็สามารถเอาน้องมา pair จับคู่กันแบบนี้ได้นะครับ ก็จะ เดี๋ยวไปดูทีมกันนะฮะ ก็เอามา pair จับคู่กันแบบนี้กับน้องลีสก็ได้ครับก็จะเป็นทีมธาตุลมอันนี้ผมทำไว้นะครับเป็นเหมือนเป็นทีมตัวหลักของผมเลยนะครับก็คือเหมือนประมาณว่า เอาไว้เป็นทีมหลักแล้วก็เป็น the แบกให้กับปาร์ตี้อื่นพูดง่ายๆ2ตัวนี้ก็เป็น DPS ทั้งคู่นะฮะเอามาใช้นะครับผม ครับก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยถามเพิ่มเติมก็เม้นมาในคลิปที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะสำหรับตัวเดี๋ยวผมก็จะพยายามทำรีวิวตัวละครตัวอื่นรวมไปถึงระบบเกมต่างๆที่ เพื่อนๆควรจะรู้ไว้ออกมาเป็นคลิปย่อยๆทั่วๆไปอีกนะครับก็ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับสำหรับ ผลงานในคลิปถัดไปนะฮะจะได้ติดตามไม่พลาดนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันฮะ